มาดูอาจารย์ปลาเก็บมุมนี้มั่ง ไม่เก็บมุมโน้น เก็บมุมข้างหลัง รอสางเขา รอหม่องเก็บเขา มันเก็บมุมข้างหน้ากัน เดี๋ยวเลี้ยงงานฝังท่อนี่เลย ฝังท่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก แปด ท่อแปดท่อน สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง เอาไปถิ่มเลยลูกพี่ มีแต่ขี้หิน ดันไปถิ่มเลย มันเป็นหิน หินไข่พญานาคนะ ลูกพี่ปลาเราไปถิ่มแล้ว เอาบ่ลงลูกพี่เอ้ย มันว่างไว้หั่นละ แต่ว่าคันเอามาได้ละเลี้ยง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 สิงามเลยพี่น้อง หินไข่จระเข้ หินไข่ไดโนเสาร์ อยู่บ่อ มีแต่ก้อนโตๆ เลย เอาขึ้นตักใส่รถได้บ่ได้ แต่ว่าแต่บาดดำจักสิลงบ่ลงหั่นล่ะ อยู่ติดกับสางข้าวเด้อ นี่เจ้า 12 ล้อ ยังรอเลย 12 ล้อ ของไอ้ ของอีซูซุ อะไร B240 ตัวหนังสือไกลๆ อ่านไม่ค่อยชัด เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เจ้า 12 ล้อ ยังรอเลยเด้ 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 ไม่รู้อู่ไหน อันนี้เป็นรถดั้ม ดั้มมันดั้มเขาที่รถกระบะมา แล้วเพิ่นบ่ได้ใช้งาน ฝนสิตก มันเครียดเลย 36 36 เด้อ 36 หน้าหล่อๆ เลยเด้ มันติดหัวพี่น้อง ก็บ่ค่าหัว สิเข้าไปรีวิวอยู่ ค่าหัว เอาเบิ่งหัวหน้าปลาก่อน หัวหน้าปลาแล้วลงลอตเตอรี่แล้ว เอาเลยหัวหน้า เอามาเลย โอ้ ขี้หินหัวหน้า หินหัวหน้า หิน แล้วสิใหญ่ๆ กองแล้วก็สิปั่นปั่น ปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหน้า เรามาดูหน้า หน้ารอเด้ รับซื้อเขา มีรถตักพร้อม มีรถ หน้ารอ สวยไหม ยังรอ ยังเทพเลยเด้ นู่นมีหก มีแปดล้อด้วย แปดล้อจอดอยู่เขาอยู่ มันตลบอบอวนเลยหัวหน้าเอ้ย ข้อดีของโรตารี่ เก็บหน้างาน ไปใส่ลูกพี่ ถ้าบ่มีตัวโรตารี่นี่จังเจ้า มีแค่นี้มีโรตารี่ บ่ได้ปั่นดินมันแตก เพราะดินเป็นก้อน บ่ต้องเก็บงานบ่ได้เลย แตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย แตกซะอย่างเดียวเลยพี่ บ่ได้หว่านข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ปรับหน้าดิน ปั่นดีแท้สิหว่านข้าวก็สิว่าได้บ่แม่น เก็บงาน เก็บงาน เอาละบ่พี่ เดี๋ยวสั่งเข้าหน้าดินมาอยู่สวยๆ ไม่ต้องเอาก้อนมา เอาก้อนมาเดี๋ยวปั่น โอ้ สนใจงานติดต่อเสี่ยตะเลยนะว่า โซนหนองเรือ รับจบทุกงาน เก็บ รับจบด้วยอาจารย์ปา อาจารย์ปาแล้วเก็บหน้างานเก็บเนียนอยู่เลย พอใจลูกค้า แล้วก็เฮ็ดกะโหลกกะลีไว้แล้วว่า มีดินแตกจักให้งาม แล้วก็ปั่นเกียร์อะไรบ่รู้ ฝีมือขั้นเทพเด้อ อาจารย์ปาเนี่ย ปั่นเลยคือ รถหกล้อมาได้บ่ได้บ่เกี่ยวว่าหั่น มาอีกคันแล้วเด้อ ไม่รู้จะเทไหนเด้อ เอาลงไหนลูกพี่ เดี๋ยวหาลูกพี่ปลากินก่อน ลงไหนลูกพี่ พี่ลงไหนลูกพี่ ไม่รู้ลงไหนเด้อ ลงนี่บ่ ถอยมาลูกพี่ ถอยมา เดี๋ยวลูกพี่ ซ้ายไปลูกพี่ ซ้ายไปเยอะ เอาอยู่วะ พอ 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 ลูกพี่ พอ ลาด ลาดไปเลยพี่ ลาดไปเลย ไป โอเค เดี๋ยวให้คุยกันก่อน เจ๊กำลังสั่งงานอยู่ พี่ปาแกปั่นเก็บงานแล้วเด้อ ดูดินมันฟูๆ สวยๆ แกว่า ช้าๆ เนิบๆ เบาเด้อลูกพี่เด้อ ถ้าปั่นดินมันฟูๆ มันจะงามๆ นะพี่น้อง จะส่งงานง่ายหน่อย เอาไงลูกพี่ อาจารย์ปาเราได้ไข่แล้ว พาลิงอุ้มแตงเราได้ไข่ไดโนเสาร์แล้ว <laughs> มาปั่นต่อลูกพี่ เอาสวยๆ เนียนๆ เด้อ เดี๋ยวนี้จะส่งงานแล้วเด้อ เที่ยวสุดท้าย ว่ามันเที่ยวไทยอีกสองเที่ยว พอ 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 ลูกพี่ พอ เจ๊ลาดออกไปเลย เจ๊แกว่า รอบนี้อาจารย์ปาแกย่องนะ แกไม่ปั่นเร็วเลย แกจะย่องย่อง ย่องไปแล้ว ช้า ช้าแท้ลูกพี่ เอาเนียนๆ เลยบ่ โอ้ แล่นลงฮ่องเด้อลูกพี่เอ้ย เก็บงานแล้วเด้อ ไปแล้ว ไม่รู้ไปต่อไหนอีก เสียงกู้อย่างหวานเลย ถอยไม่เลยลูกพี่ ถอยไม่ติ รอบนี้แกจวดแล้วเด้อ ไปลงไหน มันบ่ใส่ทางหน้าวะลูกพี่ เดี๋ยวเจ๊แกให้กลับรถที่ลาดลงไป ถือเลยลูกพี่ ดินที่สวยเด้อ หน้าดิน ลงหมดแล้วลูกพี่เอ้ย ดินทรายไม่เหมือนอย่างอื่นเด้อ ไหลอย่างดีเด้อ มันหมดแล้วลูกพี่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เก็บงานส่งงานเรียบร้อย นี่ลงสามสี่กอง เดี๋ยวจะเคลียร์หน้าดินเลยครับ ส่งงานได้เลย เอามุมนี้ก็ใส่แล้ว ก็เหลือแต่ฝังท่อ ได้แมคโครออกมา ได้มาฝังท่อ เป็นอันส่งงาน หน้างาน 2 ไร่ จบภารกิจ ทีมงานเสี่ยตะหกล้อซิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ